จะเป็นยังไงเมื่อเราเล่นแมป IQ Tower แล้วดันมีคนแกล้ง ไปดูกันเลยและที่สำคัญก่อนไปฝากทำ4อย่างตอนท้ายคลิปด้วย ไปดู
Akinokouno ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในช่อง Akinokouno แล้วเราอยู่กันในช่วงมากระโดดแกล้งกัน แล้วเราอยู่กันในเกม Roblox กับแมป Troll IQ Tower นั่นเอง โอเค ก็จะเป็นแบบ Troll IQ เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาส่องดีว่าแมปกระโดดนั้นสูงหรือเปล่า อู้ สูงอยู่ สูงพอๆกับที่เราเล่นปากัว ปากัวน่าจะสูงกว่านะ ที่เราไม่ได้ลงคลิปเพราะเราไปเที่ยวมา มาดูซิว่าทางลัดมีอะไร มาดูทางลัดก่อนเลย มา ก็โอ้โหพื้นหาย โอ้โห หนาขนาดนี้ พื้นหายเนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเลยนะ อันนี้จะเป็น โอ้ อันนี้อย่างที่เราเคยเล่นมาแล้วเหมือนแมปปะกัวนะ อันนี้ต้องเหยียบเพิ่มดู โอ้ตกแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปทางลัดกัน ก็ช่วงนี้ผู้ติดตามแบบเยอะขึ้นนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามคินด้วย และขอบคุณทุกคนที่มาปั๊มยอดวิวแล้วคินแล้วก็แบบให้กำลังใจคินก็มีความสุขกับการทำคลิปเดี๋ยวนะ ก็แบบ แต่เรากดทำลายโค้ดดีกว่า โอ้โห 4593 อู้ยทำไม โอ้โห อย่ามั่วดิ เดี๋ยวเราจะทำลายโค้ดละกัน นานมาก 4593 4593ไม่มีใครใส่ เดี๋ยวเรามาทำลายโค้ด อู้แล้วจะมาเดินผ่านทำไมเบคอน เบคอนเดินผ่านโอ้4593 4ก็4593มีคนบอกไปแล้วก็จอด4593 4593จบไป 3 3โอเค ทุกคนผ่านมาได้แล้ว นะ ปึ้ง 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 ใช้หลักสูตรจากที่เคยเล่นมา ดูสิว่าโทร แมปกระโดดโทร แมปกระโดดแกล้งกันแห่งนี้คินจะผ่านได้ไหม ไม่มีผู้เล่นคนอื่นอู้ ขอยันมาตกใจ มา ปีนบันได แบบนี้มีสีสันนะทุกคนนะ ชึบ ชึบ มาทางนี้ ชึบ โอ้ ตกทางนี้เราก็ได้เปลี่ยนเซิร์ฟ แต่เปลี่ยนเซิร์ฟ แต่ที่กลับมาที่เดิม ก็นี่เมื่อกี้ขึ้นไปกด spin มานะทุกคนนะ ได้เป็นคอยความเร็วนะ ไป โอเค มาปุ๊บ ถูกปั๊บเลย อันนี้เราจะไม่เลือกใช้เพราะว่ามัน เสี่ยงนะทุกคนนะอุ้ย โอ้โห โอเค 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 ไปต่อได้ ไปต่อได้ ไปต่อได้ฮะ ไปต่อได้ไหม อะไร อุชุ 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 โอ้โห ต้องใช้ความเร็วด้วยนะ แบบนี้ อุชุ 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 มา กระโดดสีม่วง แบบกลมๆ ตอนนี้เราก็ ใกล้ถึงแล้วนะทุกคนนะ มา ชึบ แล้วก็ชึบ อ๋อ มา ขึ้นไป โอ้โห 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 ชึบ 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 แล้วก็กระโดดมาตรงนี้ เสร็จแล้วก็ ชึบ ใช้คอยความเร็วนิดนึง โอ้โห เกือบตกทุกคน เมื่อกี้คือแบบเกือบตกนะ โอ้โห ชึบ ชึบ โอ้โห อู้ อือหือ อุ้ย อุ้ย ว้าว my gosh คงไม่เล่นแล้วล่ะทุกคนนะ คงไม่เล่นแล้วแหละ คืออยากรู้เลยว่ามัน คือตรงเนี้ยมันจะได้อะไรอ่ะทุกคน อยากรู้ไหม ฉันก็อยากรู้ แบบนี้ ไปไม่ถึงเส้นชัยทำไงดี ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนก็ แค่นี้แหละทุกคนคือไปไม่ได้จริงๆแล้วถ้าเกิด ขึ้นไป คือขอโทษทุกคนที่ไปไม่ได้แต่ว่า ก็ อย่าคิดว่าคลิปจะจบเพียงเท่านี้นะ ทุกคนนะ อย่าคิดว่า ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่เรายังไม่ได้รีวิวตรงนี้ไงมือตบอันนี้นะทุกคนนะเขาบอกว่าให้กดชื่นชอบเกมและเข้าร่วมกลุ่มโอ้โห มา กลุ่มอะไร เข้าร่วมชุมชน ดูสิว่ามือตบอันนี้จะ แรงขนาดไหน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  โอ้โห คงไม่อยากให้ มันตบยังไงเอ่ย ฮะ ไม่กระเด็นบักละบักละ บักละทุกคนนะบักละ บักละบักละ งั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Akinokouno และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ โอเคโอ้โห
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Akinokouno และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้บ๊ายบายล่ะครับ สวัสดี